มาแล้วครับดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ซึ่งตรงกับวันพุธแรมห้าค่ำเดือนเจ็ด ปีมะโรงสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในเรื่องของการงานในวันนี้ เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในเรื่องของการงานในวันนี้ก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ก็ให้ท่านต้องระวังถ้าหากว่าทำงานร่วมกับคนอื่นหรือว่าทำงานรวมกันหลายคนระวังอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นกันได้ในช่วงนี้ก็ถือให้ท่านระวังไว้ให้ดีในเรื่องของการเงินช่วงนี้ท่านจะได้จับเงินก้อน เรียกว่าเงินที่ท่านเคยรอคอยไว้ในช่วงก่อนนั้นวันนี้ก็จะได้รับ อย่างที่เรียกว่าท่านจะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปเงินทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะวิ่งเข้ามาหาท่านในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรักนั้นก็ถือว่าคนรักในช่วงนี้จะเอาอกเอาใจดีจะทำอะไรก็ให้ความคิดเห็นเราอยู่เสมอ สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน จะสวมเสื้อผ้าออกจากบ้านไปทางทิศไหน ให้มีสีเขียวติดไว้บ้างจะเป็นสีที่มีเสน่ห์และเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ในเรื่องของการงานวันนี้ งานของท่านต้องระมัดระวังถ้าหากว่าท่านทำงานอาจจะมีการผิดพลาดได้การทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าที่สูงที่ต่ำอันนี้ให้ระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุ กับตัวของท่านขึ้นได้ก็ขออย่าให้ท่านประมาทเป็นเด็ดขาดในวันนี้ในเรื่องของการเงินก็รู้สึกว่าดี จะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่ช่วงช่วงของช่วงเช้าก็ถือว่าเงินทองนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ คนรักของท่านในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะพูดจาดีจะตามใจเรา จะให้ความคิดเห็นกับเราไม่ว่าเราจะปรึกษา หารือในเรื่องของการงานท่านก็ให้ความช่วยเหลือเราดีในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์วันนี้ถ้าหากว่าท่านสวมเสื้อผ้าให้มีสีน้ำตาลติดไว้บ้าง จะเป็นเอกลักษณ์ที่ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ในเรื่องของการงาน วันนี้งานของท่านนั้นอาจจะมีอุปสรรค ทำแล้วอาจจะต้องมีการเอามาทำใหม่ก็ถือว่างานของท่านนั้นมีการสะดุดอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไรนักอาจจะมีคน คอยมาจับผิดเราอีกต่างหากในช่วงนี้แต่ให้ท่านทำไปเรื่อยๆก็จะดีเอง ในเรื่องของความรักในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน มี การที่เรียกว่าพูดจาอะไรก็ให้ท่านระวังอาจจะมีการจับผิดกันได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าเงินอยู่ในช่วงดีจะมีใช้มีสอยอยู่เสมอ สำหรับสีที่เป็นมงคลท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะสวมเสื้อผ้าใส่ไปเหนือไปใต้ให้มีสีชมพู สีชมพูติดเอาไว้บ้างจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นสิริมงคล กับตัวของท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้งานของท่านรู้สึกว่าดี ท่าน ทำงานถ้าหากว่าเป็นงานส่วนตัวก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆก็ขอให้ท่านทำไปด้วยความสนุกสนาน มีความเบิกบานและมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกในเรื่องของการเงินระวัง อาจจะมีการใช้จ่ายอยู่มากในวันนี้อาจจะต้องจ่ายโน่นจ่ายนี่บางทีบางครั้งอาจจะจ่ายมากกว่าทุกวันในเรื่องของความรักนั้นถ้าหากว่าคนยังเป็นโสดอยู่อาจจะมีคนเข้ามาแอบรักในตัวของท่านในวันนี้ก็ถือว่าให้ท่านแอบมองดูให้ดีก่อนก่อนที่ท่านจะตัดสินใจในเรื่องของความรักในวันนี้ เรามาดูสีที่เป็นมงคลกันบ้างสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดง จะเป็นสีที่เป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ในเรื่องของการงานในช่วงนี้ก็ถือว่า ท่านทำงานอะไรก็จะมีงานเข้ามาอีกเรียกว่างานใหม่งานเก่าก็มีให้ท่านทำอยู่มากมาย งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านก็ทำได้หมดเพราะว่าท่านมีความชำนิชำนาญ ในเรื่องของการงานอยู่แล้วในเรื่องของการเงินวันนี้ระวัง จะมีคนเข้ามาพูดจาหลอกลวงหรือว่าชักโยงหรือว่า นำพาให้เรานั้นต้องเสียเงินเสียทองได้เขาจะมาเชิญชวนให้เราพูดท่าโน้นท่านี้ให้เราใจอ่อนเราจะต้องเสียเงินเสียจนได้ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องความรักนั้น จะทำอะไรก็ดีเขาก็ให้ความปรึกษา อาจจะมีเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของท่านนั้นก็ยังเดินไปได้ด้วยดีสำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ ก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนาใครเห็นใครก็ทักใครเห็นใครก็รักในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ในเรื่องของการงานวันนี้ ถ้าหากว่าท่านเคยรับปากรับคำกับใคร เขาเข้าไว้ในช่วงก่อนนั้นวันนี้เขาก็จะมาหาท่านจะมาทวงสัญญาในเรื่องของการงานหรือว่าท่านเคยสัญญาอะไรกับไว้ในช่วงนี้เขาก็จะมาหาท่าน ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเราเคยขอหยิบ เขาเคยขอหยิบขอยืมอะไรเราไว้วันนี้เขาจะเอาเงินมาคืนให้กับตัวเรา ก็ถือว่าการเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็ถือว่า ไม่เป็นไรเขาเอาไปแล้วเขายังเอามาคืนให้กับตัวเราในเรื่องความรักวันนี้ก็จะเหมือนเหมือนเดิมก็ยังรักกันดีอาจจะมีบุตรมี ธิดาเกิดขึ้นใหม่อีกก็ได้ในช่วงนี้สำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือ สี ทอง อาจจะเป็นสีที่เป็นสิริมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ก็ถือว่าท่านมีสีทองติดตัวอยู่บ้างจะเป็นสิริมงคล ในตัวของท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิด อยู่ในวันศุกร์กันบ้างในเรื่องของการงานในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ท่านต้องตัดสินใจ ว่าจะลงทุนอะไรดีหรือจะยังไม่ลงทุนอะไรก็ถือว่าในเรื่องการงานนั้น ถ้าหากว่าท่านมีโอกาสในช่วงนี้ก็ให้ท่านตัดสินใจ ดำเนินการลงทุนได้เลยจะเป็นจังหวะที่ดีของท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินก็ดีอยู่ในช่วงนี้จะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้บางทีบางครั้งนั้นตัวเราอาจจะขาดเงินขาดทองก็จะมีคนคอยสนับสนุนตัวเราในช่วงนี้ในเรื่องของความรัก จะพูดจะจาอะไรในวันนี้ให้ท่านระวังกันให้ดี อาจจะพูดจาไปแล้วอาจจะมีการผิดพลาดได้ บางทีบางครั้งเขาอาจจะคอยจ้องจับผิดเราอยู่ เพราะฉะนั้นจะพูดจะจาอะไรต้องระมัดระวังให้ดี ต่อมาเรามาดูสีซิว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นสิริมงคลแก่ตัวของท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ในเรื่องของการงาน งานของท่านนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานรับราชการหรือว่างานทาง บริษัทก็ดีอาจจะมีการที่เรียกว่าเขาจะนำพาตัวท่านนั้นให้มาเป็นผู้นำอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตสืบต่อไปอีกก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าเจ้านายยังเปิดโอกาสยังรักตัวเราอยู่จะทำให้ตัวเรานั้นมีโชคดีประสบการณ์ที่โดดเด่นอีกมากมาย สำหรับในเรื่องของการเงินนั้นในวันนี้ก็รู้สึกว่าสดใสดีเราจะมีใช้มีสอยที่เรียกว่าไม่ขาดมือแต่ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีคนภายนอกเข้ามาขอหยิบขอยืมอันนี้จะทำให้เรานั้นต้องหนักใจได้ในเรื่องความรักนั้นในวันนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีการขัดใจกันได้ อาจจะมีการพูดโน่นพูดนี่หรือว่าอาจจะมีการจุกจิกทำให้หงุดหงิดวุ่นวายบางคู่ถึงกับมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นใจเย็นๆเข้าไว้จะทำอะไรในช่วงนี้ก็อย่าวู่วามให้ใช้สติและใช้ปัญญาให้ดีเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราวู่วามหรือว่าเราพูดจาไม่ดีก็จะมีเรื่องมีราว สำหรับสีที่เป็นมงคล ในวันนี้ก็คือสีบรอนซ์ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะสวมใส่เสื้อผ้า ไม่ว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ให้มีสีบรอนซ์ติดไว้บ้าง จะเป็นการดีจะเป็นที่เรียกว่ามีโชคมีชัยจะไปทางเหนือทางใต้มีคนให้ความเมตตา ตัวท่านจะมีเสน่ห์อีกต่างหาก ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ ทุกท่านนั้นได้เข้ามารับฟังคลิปของเราจนจบ คลิปดูดวงประจำวันวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านฟังแล้วก็จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะคิดอะไร ก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาก็ขอให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคน ครับสวัสดีครับ